ดีเช้าวันที่ 4 ตอนนี้ก็ยังอยู่โนโบริเวสึอยู่ แต่ว่าเรากำลังจะไป sapporo กัน แต่ว่าขอเดินดูตอนเช้าก่อน เรา check out จากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง refreshing มากๆๆๆรถไฟจากโนโบริเบสึคนคิวยาวมาก แนะนำให้รีบมาเร็วๆ นี่เราต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะรถถึงจะออกเนาะเดี๋ยวเราก็เลยจะไปเดินเล่นกันก่อน แต่ที่นี่จะไม่มีturnstile ไม่มีที่แบบตรวจตั๋วก็เลยแบบสามารถขึ้นได้เลยเนาะทำอะไรกันสองพี่น้อง
ทำยักษ์
อันนี้เป็น Tourist Information Center เขามีให้พับรูปยักษ์ได้ด้วยเนาะ นี่เราพับรูปยักษ์ใช่ไหม แล้วก็วาด แล้วเขาให้ใส่ลงไปใน tube นี้
ยักษ์ใหญ่อะของเขา
เอากลับคืน <laughs> น่ารักมากเลยเขามีแบบกระบอง
ไหนอ่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของโนโบริเบสึ
อันนี้แบบตะบอง
แล้วก็กลับมาที่สถานีซัปโปโรอีกครั้ง วันนี้เราจะพักกันที่ซัปโปโร3 คืน เราจะไปฟูราโน่พรุ่งนี้ เป็น Underground Walkway ในซัปโปโรนะครับ ก็จริงๆแล้วเขาสร้างไว้หลบฤดูหนาวเนาะให้เดินได้อย่างสบาย แต่วันนี้เราตอนแรกก็ได้คิดตัดสินใจว่าจะนั่งแท็กซี่กันไปที่โรงแรม แต่ว่า <laughs> เราก็เปลี่ยนมาเดิน Underground Walkway แทน ไป มาถึงแล้วครับ โรงแรม 41 pieces ซึ่งเราเดินมาจากสถานี 20 นาที เหนื่อยมาก โอเค แต่ว่า check in time เรา 4 โมงเย็นเนาะน่าจะ backdrop ไว้ก่อน นี่มี welcome drink เป็น corn tea ด้วย
ได้กินทีก่อนคอน ลองชิมดู
<laughs> เรามาถึงห้องแล้ว 41 pieces ครับ เราห้องเข้าได้ง่ายได้ด้วยรหัส และนี่คือน้องกุล ห้องกว้างมาก แล้วก็กว้างกว้างกว่า average ของห้องซัปโปโรญี่ปุ่นที่เคยเข้า และตรงนี้เป็นห้องน้ำก็กว้างมาก กว้างกว่าที่คิดมาก แล้วก็มีแบบอ่างอาบน้ำโอ้ยแนะนำเลยโรงแรมนี้สุดยอดมาก แล้วก็ข้างล่างเขามีของให้แบบยืมใช้เต็มเลยแก้ววงแก้วไวน์สวัสดีครับ
ดีมาก ห้องดีไหม ห้องพี่กุล
ห้องเป็นสี่อ่ะสี่คน
ไปดู ไปดูห้องกุลไป
ห้องนี้ก็แบบดีมากเป็นเตียงสองชั้น แล้วก็กว้าง มีที่นั่งกินนั่งเล่น แล้วเดี๋ยวไปเอาไวน์มาจากห้องนั้นด้วยเนาะ <laughs> ใช่ เรามาอยู่ที่ร้านชื่ออะไรนะ
Creamy
Shabu-shabu letasu ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานี ซึ่งมันเป็นบุฟเฟ่ที่จะมีเมนูต่างๆให้เลือก ก็คือเราเลือกเป็นเมนูอันนี้เป็น beef shabu แล้วก็ pork tongue ซึ่งเราสามารถกินได้ราคา 4,200 เยนเนาะแต่ว่าเราสามารถจะเลือก น้ำซุปได้ว่าจะเป็นน้ำซุปอะไร ซึ่งแน่นอนว่าเราก็คงจะต้องเลือก shabu-shabu กับไข่ดิบ เป็น basic เนาะ แล้วเขาก็มีผักมาให้นะฮะ ผักนี้ก็เติมไม่อั้นเหมือนกัน ถูกใจป้าไหมฮะป้าเป็นผู้เป็นคนไม่กินเนื้อ โอเคไหมฮะ ได้อยู่นะครับ เป็นน้ำซุปแล้วก็มีผัก ทุกคนก็จะได้เนื้อของตัวเองและสามารถสั่งเพิ่มได้ แล้วก็เลือกเนื้อสิ่งต่างๆของเราก็เป็นเนื้อแล้วก็ ลิ้นหมู เป็นไงบ้างอร่อยไหม
แช่เนื้อนานไป
แช่เนื้อนานไปก็เลยแข็ง ต้องเบาๆกว่านี้ใช่ไหมแล้วเทียบกับเมืองไทยเป็นไงบ้าง
มันแช่เนื้อนานไป
<laughs> ฮัลโหล คนนี้หมดแรงแล้ว แต่เรา กำลังอยู่ที่ร้านชื่อทาโนกิโคจิ ไม่ใช่ร้านเป็นแบบโซนที่แบบ มีของขายเยอะแยะไปหมด ซึ่งร้านก็ยังเปิดอยู่ไหมตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้ว ร้านที่ญี่ปุ่นปิดเร็วมาก2 ทุ่มบางทีก็ปิดแล้วเนาะ เออ นี่ก็จะมีแบบของขายเยอะมาก แล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะปาจิงโกะใช่ไหมให้เล่นข้างหน้าด้วย ที่นี่เหมือนอะไรนะ
เหมือนสันติสุข หาดใหญ่
ก็คือ ซูซูกิโนะ เหมือนสันติสุขหาดใหญ่ อ่ะดูซิว่าเหมือนจริงไหม
เหมือนนะ
<laughs> ตรงนี้เป็นที่ขายของร้านขายยาแล้วก็แบบเครื่องสำอางเยอะมาก มาก เพื่อมาซื้อของฝากให้ตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นด้วยใช่ไหมคะ